สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลเซเว่นเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับที่มีอยู่สี่คู่สี่มุมเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นเจลีกญี่ปุ่นครับเซเรโซโอซาก้าพบกับชิมิสุเอสพัลส์ครับในเวลาบ่ายโมงตรงครับคู่ต่อมานะครับเป็นเซเรบีอิตาลีครับเปเชียพบกับโคมิเนเช่ครับในเวลาตีหนึ่งครึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นเซกุนด้าสเปนครับเลบันเต้ครับพบกับอีบาครับในเวลาห้าทุ่มครึ่งครับคู่แรกครับเป็นทิปเปเลเกนนอร์เวย์ครับโมพบกับไวกิ้ง เอฟ เค ในเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีครับ
โอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball เซเว่น เอ็ม ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผม ไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม
คู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นวันครับระหว่างเซเรโซโอซาก้าพบกับชิมิสุเอสพัลส์ครับเจลีกดิวิชั่นวันคุณน่าติดตามอย่างโรสเซเรโซโอซาก้าครับเตรียมเปิดบ้านและการมาเยือนของชิมิสุเอสพัลส์ครับเกมนี้ทั้งสองทีมมีคะแนนใกล้เคียงกันในตารางโดยเจ้าบ้านเซเรโซโอซาก้ารั้งอันดับที่แปดส่วนชิมิสุเอสพัลส์อยู่อันดับที่เก้าครับการเจอกันในครั้งนี้ครับทั้งสองทีมต่างต้องการชนะเพื่อขยับอันดับขึ้นไปในโซนบนของตารางครับผลงานเจอกันนะครับเจอกันล่าสุดทั้งสองทีมเมื่อวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนปีสองสิบสองครับในศึกเจลีกดิวิชั่นวันโดยเซเรโซโอซาก้าเปิดบ้านเสมอชิมิสุเอสพาร์ไปสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับภาพรวมเจอกันในช่วงหลังสิบเกมทุกรายการทั้งสองทีมผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับโดยเซเรโซโอซาก้าชนะหกนัดเสมอสองโดยชิมิสุเอสพาร์ชนะสองนัดในการเจอกันมักจะเกิดประตูขึ้นสูงมากเลยครับถ้าเทียบฝั่งเซเรโซโอซาก้าครับอาร์เธอร์ปาปาสกุนซือของเซเรโซโอซาก้าเกมนี้มีตัวของไคชิบะโตะกับชุนตะทานากะชิออนฮอนมะครับที่มีการบาดเจ็บส่วนผู้เล่นอื่นพร้อมลงสนามทั้งหมดจะมาในระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในการตัวรับจะใช้งานของฮินาตะคิดะโดยมีชินจิคากาวะเป็นแกนหลักในแนวรุกส่วนตัวของลูคัสเฟอร์นันเดสมาซายะชิบายามะเกียโกอันดาเดและก็ราฟาเอลดาชิวาในตำแหน่งริมเส้นและเพย์เมเกอร์และสองเกมวันนี้ครับถ้าที่ฝั่งชิมิสุเอสพาสครับทาราซาฮิโร่อากิบาระครับกุซือของชิมิสุเอสพาสเกมนี้ไม่มีตัวของกุสตาโวกิมัสดิมาเรสมิรันดาและก็เซนาไซโตะครับที่มีการบาดเจ็บอยู่ผู้เล่นอื่นๆพร้อมลงเป็นตัวเลือกครับทั้งหมดจะมาในระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในการตัวรับใช้งานตัวของมาติอุสเกวนโนเซนโตอุโนะแนวรุกใช้งานตัวของคาบิซาบะทาคาชิอินุอิไคมัสึซากิสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างโคยาคิตากาวะและสองเกมนี้ครับฟอร์สครับเซเรโซโอซาก้าอันดับที่แปดครับเกมล่าสุดเซเรโซบุกไปเสมออุราวะเรดไดมอนด์ศูนย์ศูนย์ครับฟอร์มเกมล่าสุดในรายการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มโดยรวมหกเกมทุกรายการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มการเล่นในบ้านถือว่าแข็งแกร่งมากเลยครับชนะสี่เกมจากหกเกมหลังสุดฟอร์มโดยรวมถือว่าทำได้ดีครับในช่วงหลังชิมิสุเอสพลัสครับอันดับที่เก้าเกมล่าสุดชิมิสุเอสพลัสเปิดบ้านชนะวินเซลโกเบนสามต่อสองครับฟอร์มเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามโดยรวมแล้วหกเกมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามครับฟอร์มโดยรวมถือว่ายังไม่คงเส้นคงวาครับโดยเฉพาะมาเล่นกันเป็นทีมเยือนในวันนี้ครับเซเรโซโอซาก้าได้เปรียบจากการเล่นในบ้านพวกเขามีสถิติที่ดีในช่วงหลังและชนะมาสองเกมติดขณะที่ชิมิสุเอสพลัสครับมีปัญหาอย่างชัดเจนมันต้องเล่นกันเป็นทีมเยือนทั้งที่ฟอร์ม ย่ำแย่มากครับประตูค่อนข้างเสียง่ายแม้เกมล่าสุดชิมิสุเอสพัทเก็บชัยชนะมาได้แต่เป็นการเล่นในบ้านว่าเจอกันคู่นี้มักจะยิงประตูได้ทั้งสองฝั่งเลยครับสกอร์รวมกันค่อนข้างสูงจากฟอร์มปัจจุบันเซเรโซโอซาก้าเล่นในบ้านอย่างแข็งแกร่งกว่าและชิมิสุเอสพัทมีจุดอ่อนเรื่องเกมเยือนและเกมรับทำให้เซเรโซโอซาก้ามีโอกาสสูงที่เป็นฝ่ายคว้าแต้มไปได้ครับสกอร์แรกครับเซเรโซโอซาก้าชนะชิมิสุเอสพัทสองต่อหนึ่งครับฟันธงครับต่อเซเรโซโอซาก้าครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเซเรียบีครับระหว่างสเปเชียพบกับโคเมเนเช่ครับเพลย์ออฟเลื่อนขั้นชิงชนะเลิศเกมที่สองครับเซเรียบีอิตาลีเกมสำคัญในฤดูกาลนี้รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองณสนามสตาดิโออัลเบโตปิโคครับโดยเกมแรกเสมอไปศูนย์ต่อศูนย์ครับทำให้เกมนี้นัดชี้ชะตาเจ้าบ้านสเปเชียต้องการคว้าชัยชนะในบ้านเพื่อเลื่อนขั้นกลับสู่เซเรียอาให้ได้ครับขณะที่ทีมเยือนอย่างโคเมเช่ต้องการบุกมาชัยชนะเพื่อเป้าหมายเดียวกันเมื่อเจอกันครับเจอกันทั้งสองทีมในศึกเพลย์ออฟเลื่อนขั้นนัดแรกครับโคเมเช่เปิดบ้านเสมอกับสเปเชียไปศูนย์ต่อศูนย์ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันห้า ภาพรวมเจอกันให้เกมหลังสุดโคเมเช่มีสถิติที่ดีกว่าครับโดยชนะสามเสมอสองไม่แพ้กับสเปเชียเลยครับใช้ที่ฝั่งสเปเชียครับลูกาอันเจโรกุนซือของสเปเชียเกมนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับคาดว่าจะมาในระบบสามต่อห้าต่อสองครับเช่นเดียวกับเกมล่าสุดได้การใช้งานตัวของซาวาตอเรเอเรียสฟาเชสโกแคซาตาอาดัมนากีฟิลิปโปเบนิเลลีแล้วก็จูเซเป้ออเรริโอครับคู่หน้าเป็นฟรานเชสโกปิโอกับจูเซเป้ดิเซริโอในสองเกมนี้ครับและที่ฝั่งโครเมเนเช่ครับจิโอวานี่สตอปป้าครับกุนซือของโครเมเช่เกมนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นกันเลยครับคาดว่าจะยืมผู้เล่นจากเกมนัดแรกเป็นหลักมาในระบบสามต่อห้าต่อสองครับในการใช้งานตัวของมิเชลคาสเซเนตี้มิเชลโคโรโคโรแล้วก็จารีเวเดพุเต้ในรูปใช้งานของเดนิสยอนเซนกับฟรานเชสโกปาเกสในสองเกมนี้ครับฟอร์สุดการไปเชียร์อันดับที่สามในศึกเซเรบีฤดูกาลปกติเกมล่าสุดบุกไปเสมอครเมเช่ศูนย์ต่อศูนย์ครับในเพลย์ออฟนัดแรกฟอร์มเกมล่าสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองในบ้านชนะสองเกมติดชนะห้าเกมจากแปดเกมหลังสุดครับฟอร์มโดยรวมแล้วในบ้านถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งครับโดยแนวโน้มที่ยิงประตูได้ตลอดโคเมเช่อันดับที่สี่ครับในเซเรบีจบฤดูกาลปกติเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอสเปเชียศูนย์ต่อศูนย์ในเพลย์ออฟนัดแรกฟอร์มเกมล่าสุดชนะสองเสมอสองแพ้สองฟอร์มเกมเยือนไม่ค่อยดีครับไม่ชนะใครมาหกเกมแล้วครับฟอร์มโดยรวมถือว่าไม่คงเส้นคงวาโดยเฉพาะเกมเยือนที่ดูมีปัญหาในวันนี้ครับเกมนี้นัดชี้ชะตาการเลื่อนขั้นสู่เซเรียอาหลังจากนัดแรกเสมอมาแบบไร้สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ครับสเปเชียได้เปรียบจากการเล่นในบ้านส่วนฟอร์มในบ้านพวกเขายังยอดเยี่ยมครับช่วงหลังชนะมาสองเกมติดและชนะห้าเกมจากแปดเกมหลังสุดขณะที่คอมเบเนเช่มีปัญหาเกมเยือนแพ้มาสองเกมติดไม่ชนะใครมาหกเกมจากเก้าเกมหลังสุดอย่างไรก็ตามครับสถิติการเจอกันทั้งสองทีมคอมเบเนเช่ทำได้ดีกว่ามากในช่วงหลังไม่แพ้กับสเปเชียเลยในแปดเกมหลังสุดนัดแรกจบลงด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ครับแต่ด้วยความสำคัญของเกมครับจะมีฝ่ายที่เปิดเกมรุกเพื่อชนะครับว่าสเปเชียพยายามใช้ความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านบุกเข้าใส่แต่ต้องระวังการสวนกลับของคอมเบเนเช่ที่แม้ฟอร์มเยือนจะไม่ดีแต่เกมรุกยังมีอันตรายครับแม้ว่าสเปเชียจะมีฟอร์มในบ้านที่แข็งแกร่งกว่าแต่สถิติการเจอกันคอมเบเนเช่คมกว่า ทำให้เกมนี้มีความสูสีสูงมากครับมีโอกาสที่จะออกได้สามหน้าสกอร์ได้ครับสเปเชียชนะโคเมเช่หนึ่งประตูศูนย์ครับฟันธงครับต่อสเปเชียครับต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเซกุนดาดิวิชั่นครับระหว่างเลบาเต้พบกับเอบาครับเซกุนดาดิวิชั่นสเปนคู่สำคัญที่สนามของเรบันเต้เกมนี้เจ้าบ้านทัพค้างคาวน้อยเลบันเต้ต้องการชัยชนะอย่างยิ่งยวดเพื่อการันตีตำแหน่งแชมป์ค่ะที่เอบาทีมเยือนอยู่อันดับกลางตารางไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วครับในโอกาสนี้ผลงานเจอกันนะครับเจอกันล่าสุดระหว่างเลบันเต้กับเอบาจบลงด้วยผลเสมอสองประตูสองครับเมื่อเดือนกันยายนปียี่สิบสี่ภาพรวมเจอกันห้าเกมหลังสุดเลบันเต้เสมอเอบาสี่ครั้งและแพ้หนึ่งครั้งครับซ้ายที่ฝั่งเลบันเต้ครับอูเรียนคาเรโรกุนซือของเลบันเต้เกมนี้มีต่อของเควินแอปรินครับที่มีการบาดเจ็บยังคงมาในระบบสี่ต่อสี่ต่อสองครับในการใช้งานตัวของคาร์ลอส อาวาเรสแองเจลอัสโกเบียบิเซนเต้เอียบาราแล้วก็พาโบมาติเนสอังเดชคู่กองหน้าเป็นโรเจอร์บูเก้กับโฮเซ่หรุยโมราเลสมาตินและสองเกมนี้ครับถ้าฝั่งคราวที่ฝั่งเอบาครับเบนาซานโฮเซ่กุนซือของเอบาไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับคาดว่าทั้งหมดจะมาในระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในการใช้งานของเซกิโออาวาเรสเมดิอัสเปเรราดาชูวาแนวรุจวางโยนกุรุเชตาฮอสเก้ปักวัสแล้วก็โจเซ่คอร์ปัสโดยมีจอห์นบาติต้าเป็นกองหน้าตัวเป้าทั้งสองเกมนี้ครับฟอร์สุดครับเลบาเต้อันดับที่หนึ่งครับเกมล่าสุดเลบาเต้บุกชนะบลูโกส ซี เอฟ สามประตูสองครับฟอร์มเกมส่วนในลีกชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สองโดยชนะมาสามเกมติดยิงประตูได้สี่เกมติดต่อกันเลบันเต้มีสถิติเกมยาวที่ยอดเยี่ยมชนะสองเสมอเจ็ดแพ้เพียงหนึ่งครับเอบาอันดับที่เก้าครับล่าสุดเอบาเปิดบ้านชนะคอร์โดบาสี่ประตูต่อหนึ่งครับฟอร์มเกมสุดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งโดยรวมชนะสามเกมติดยิงประตูได้สามเกมติดฟอร์มโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับมีปัญหาในการเล่นนอกบ้านในฤดูกาลนี้ครับเลบันเต้มีความมั่นใจสูงมากในเกมนี้เพราะชนะจะทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จประกอบกับฟอร์มในบ้านที่แข็งแกร่งตลอดทั้งฤดูแม้ว่าเอบาจะมีฟอร์มที่ดูดีในช่วงหลังแต่เมื่อเล่นนอกบ้านแล้วพวกเขาไม่มีปัญหาและไม่มีแรงจูงใจเป็นพิเศษในเกมนี้แล้วครับคาดว่าเลบันเต้เล่นต่อหน้าแฟนบอลจะต้องการชนะอย่างหนักเลยครับอาจจะเป็นฝ่ายเดินเกมเข้าตั้งแต่ต้นเกมครับที่เอบาอาจจะเล่นแบบประคองไม่เน้นผลลัพธ์มากด้วยสถานการณ์และฟอร์มเลบันเต้เก็บสามแต้มสำคัญในบ้านให้ได้ครับสกอร์แรกครับเลบันเต้ชนะเอบาสองต่อศูนย์ครับฟันธงครับต่อเลบันเต้ครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลนอร์เวย์ทิปเปเลเกนครับระหว่างโมพบกับไวกิ้ง เอฟ เค ครับโมทีมอันดับที่สิบของตารางต้องการคะแนนเพื่อขยับอันดับขึ้นไปอยู่ในโซนบนของตารางให้ได้ครับในขณะที่ไวกิ้ง เอฟ เค จากฝูงลีกกำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงมากต้องการสามแต้มเพื่อรักษาตำแหน่งและสร้างความห่างกับทีมที่ตามหลังมาครับเพราะงั้นเจอกันนะครับเจอกันล่าสุดทั้งสองทีมเมื่อเดือนกรกฎาคมปียี่สิบสี่ครับในรายการนอร์เวย์ทิปเปเลเกนซึ่งไวกิ้ง เอฟ เค เปิดบ้านชนะโมไปได้หนึ่งประตูศูนย์ครับภาพรวมของเกมหลังสุดเนี่ยโมยังคงทำได้ดีกว่าเล็กน้อยโดยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองการเจอกันมักทำประตูได้สูงมากเลยครับเก้าเกมจากสิบเกมหลังสุดท้ายที่ทางฝั่งโมครับเปอร์มาเทียสฮอกโมครับกุนซือของโมเกมไม่มีตัวของซาคาเรียสออปป้าเดนเซลเดโรเวครับมาตินเฮลฮันแล้วก็นิคลาสเดียเซนวัสเบิร์กที่มีการบาดเจ็บทั้งหมดจะมาโรสี่ต่อสามต่อสามครับแดนกลางใช้งานตัวของคริสโตเฟอร์ฮาวเกนแองกรัสแมตแมกนัสไฮเครมแนวรุกจะวางอีริกเฮลสตันเฟรนดริกเกเบสันครับแล้วก็คริสเตียนอิริเชนและสองเกมนี้ครับถ้าที่ฝั่งไวกิ้ง เอฟ เค ครับบิยันเต้ รุนเดฮาไซฟกุนซือของไวกิ้งเกมนี้ขาดตัวของนิคลัสดาโรกอสติโนและก็จานสแตนเนสที่มีการบาดเจ็บครับคาดว่าทั้งหมดจะมาลงสี่ต่อ สาม สาม ครับแดนกลางใช้งานตัวของแซนเดอร์สเวนเซนโจเบลและยาคอบเซกาเดลแฮนเซนแนวรุกจะวางเฮอร์แมนโยฮันฮาวเกนปีเตอร์บรูคคิเดเชนแล้วก็เอ็ดวินออสโบและสองเกมวันนี้ครับฟอร์สุครับเมื่อวันที่สิบเกมล่าสุดโมบุกไปชนะ เอส เค บรานสามต่อศูนย์ครับฟอร์มเกมลงสุดรวมทุกรายการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองไม่ชนะมาสองเกมในลีกติดฟอร์มเกมลงสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองฟอร์มโดยรวมถือว่ายังไม่คงเส้นคงวาโดยเฉพาะเกมในบ้านที่ยังไม่แน่นอนครับไวกิ้ง เอฟ เค อันดับที่หนึ่งครับเกมล่าสุดไวกิ้ง เอฟ เค บุกไปชนะโบรกิมสี่ต่อสองครับฟอร์มเกมลงสุดรวมทุกรายการชนะรวดหกเกมเลยครับชนะรวดหกเกมติดต่อกันยิงประตูได้หกเกมเกมยังชนะติดต่อกันแปดเกมทุกรายการฟอร์มโดยรวมถือว่ายอดเยี่ยมมากครับและร้อนแรงสุดๆในตอนนี้ในนอกจากนี้ครับโมในฐานะทีมเจ้าบ้านต้องการเก็บชนะเพื่อขยับอันดับในตารางแต่ฟอร์มในบ้านช่วงหลังไม่ค่อยน่าประทับใจขณะที่ไวกิ้ง เอฟ เค กำลังอยู่ในช่วงที่พีคสุดชนะรวดมาหลายเกมติดทั้งในบ้านและนอกบ้านเกมรุกเฉียบคมเกมรับเหนียวแน่นแม้โมจะมีสถิติการเจอกันในบ้านที่พอสู้ได้แต่เมื่อดูจากสถิติและฟอร์มปัจจุบันของไวกิ้ง เอฟ เค แล้วเป็นเรื่องที่ยากที่จะโมจะต้านทานไหวครับคาดว่าไวกิ้ง เอฟ เค จะมาด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมและจะเป็นฝ่ายบุกเข้ามาเก็บแต้มไปได้ครับสกอร์ได้ครับโมแพ้ไวกิ้ง เอฟ เค หนึ่งประตูสามครับฟันธงครับต่อไวกิ้ง เอฟ เค ครับโอเคการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจากไปนี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นใจผู้ผมนะครับการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจากไปนี้ครับสวัสดีครับผม